สวัสดีค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วค่ะ ยังบ่กลับบ้านเด้อจ้ะพี่น้อง พาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ พาพี่น้องเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ มาเบิ่งกันว่าหนูสิพามาหยังค่ะมื้อนี้นะ สิพามาพี่น้องพามาตามหาหยังน้อจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้กลับจ้ะ ยังบ่ถึงบ้านหรอกค่ะพี่น้อง บ่ถึงบ้านง่ายหรอกค่ะพี่น้อง อากาศมันดี เฮาต้องเก็บเกี่ยวบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ มันเก็บเกี่ยวเอา ย่างเอาดินเอาหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง มาหาพาพี่น้องมา พาพี่น้องมาย่างเบิ่งเอาดินเอาหญ้าตั๊วพี่น้อง ลมแฮงจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ต้นผักกระเดาเพิ่น ต้น พี่น้องเบิ่งลม พี่น้องว่าสิมาหยัง มาตามหาหยังพี่น้องว่าเนาะ มื้อนี้เนาะ สิมาตามหาหยังพี่น้องมาเบิ่งกันจ้ะ สวนเนาะค่ะ เป็นป่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิได้หยังพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้า มาดูกันว่าเฮามาเก็บ มาตามหาหยังในป่านี่นะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้อง อะไร เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว มาตามหาลูกเชอรี่ป่าจ้ะพี่น้อง เชอรี่ป่าจ้ะพี่น้อง สุกพอดีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กินเชอรี่ป่านี่นะพี่น้อง เชอรี่นั่นก็กินแล้ว วันนี้มากินเชอรี่ป่าจ้ะ มาแย่งนกกินจ้ะพี่น้อง มาแย่งนกกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มันเป็นแบบนกเขากินนะพี่น้อง เฮาก็กินได้จ้ะ บ่แม่นว่าเกี่ยงนก แต่คนเพิ่นจะบ่ค่อยกิน เพราะว่าอันนี้จะเก็บแล้วก็ไปใส่ไอ้นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็พาไปเก็บ เก็บแต่หมากไม้จ้ะ หมากไม้นานี่เนาะพี่น้องเนาะ เรามาเก็บเกี่ยวไว้ความสุขเนาะ เก็บ เราก็หากินเนาะพี่น้อง นกก็หากิน คนก็หากินเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้า มาเก็บกันเลยจ้ะ มาค่ะพี่น้อง มาเก็บกันเลยค่ะ นี่จ้ะ เอากระต่ามาพร้อมจ้ะพี่น้อง คือสิบ่เห็นหรอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ มันอยู่ไกลนะพี่น้อง เห็นบ่คะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง หลายหลายพี่น้อง เอาลมกับปิวบัดนี้ ปิวไปเบิดแล้วบัดนี้ เอา กินก่อนมัน แย่งนกกินพี่น้องเลย เอาใบมันแม่พร้อม เอากรรไกรมานำอยู่เด้พี่น้องขี้ข้านจกมันอยู่ในกระเป๋า เช้าเมื่อกินกับอันนี้ เอาไว้ไปใส่ไอ้นี่พี่น้องตอนเช้ากินกับโยเกิร์ตจ้ะ เป็นอาหารเช้านะพี่น้องนะ นี่แหละค่ะหน้านี่เฮาก็เก็บเกี่ยวธรรมชาติเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีโอกาสที่สิได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง เพิ่นก็มาหากินเฮาก็มาหากินคือกันกับเพิ่นหั่นล่ะ เอาไปทำแยมก็ได้ค่ะพี่น้องแต่มันก็ลูกน้อยเกินไปเนาะส่วนมากก็เขาบ่นิยมกันหรอกจ้ะพี่น้อง ส่วนมากก็มานกจะกินจ้ะส่วนมาก นกใหญ่นี่ละสิกินพี่น้องเลย นกเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเอ้า คือมาแย่งของเพิ่นกินไปสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ หลายหลายพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ถ้าได้เห็นค่ะ เนี่ยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บต่อกันจ้ะพี่น้อง